สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ไอซ์มีหนังแนวจิตวิทยา ระทึกขวัญมาสำรวจจิตใจทุกคนค่ะ ก่อนรับฟังเรื่องย่อไอขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมคะ กดไลค์แล้วไปฟังเรื่องย่อกันเลยค่ะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เล่าเรื่องราวในยุค 1960 ของสองเพื่อนบ้านที่เป็นเพื่อนรักกันค่ะ ทั้งสองมีสามีที่ประสบความสำเร็จ และมีลูกชายที่มีอายุเท่ากันด้วยนะคะ แต่เมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เริ่มเปลี่ยนไป ความรู้สึกผิด ความสงสัย และความหวาดระแวง เริ่มเข้ามาแทนที่มิตรภาพเดิมค่ะ การประชันหน้าระหว่างนักแสดงหญิงมากฝีมือในบทบาทแม่ของแอนและเจสสิก้าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยไม่กล้าฟันธงเลยค่ะว่า สุดท้ายแล้วเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร ใครจะดี ใครจะร้าย หรือทั้งหมดมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญเปิดเรื่องมาที่บ้านสองหลังนี้ในยุค 60 ขณะที่แม่บ้านเซลีนกำลังออกไปรับลูกชาย แม่บ้านอลิสก็กำลังแอบดูอยู่ด้วยท่าทีที่น่าสงสัย อลิสและเซลีนนั้นเป็นเพื่อนรักกัน ไว้ใจกันมากถึงขั้นให้กุญแจบ้านซึ่งกันและกันเลยล่ะค่ะ วันนั้นอลิสก็แอบเข้าไปในบ้านของเซลีนเพื่อทำอะไรบางอย่าง ขณะที่เซลีนกำลังรับทีโอกับแม็กกลับมาจากโรงเรียน ต้องบอกก่อนนะคะว่าแม็กเนี่ยเป็นลูกของเซลีน แต่ทีโอนั้นเป็นลูกของอลิสค่ะ ซึ่งทั้งอลิสและเซลีนนั้นก็ช่วยเหลือกันมาตลอด เลี้ยงเด็กทั้งสองคนนี้เหมือนฝาแฝดกันเลย และที่โรงเรียนเด็กทั้งสองคนนี้ก็เล่นด้วยกันแค่สองคนเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้ไปสนิทกับเพื่อนคนอื่นๆ ซึ่งหน้าที่ไปส่งเด็กไปโรงเรียนจะเป็นของบ้านอลิสค่ะ โดยสามีของอลิสจะเป็นคนไปส่ง ส่วนหน้าที่ไปรับเด็กเนี่ยก็จะเป็นของบ้านเซลีน โดยเซลีนเป็นคนไปรับเอง นั่นเลยทำให้เซลีนสนิทกับทีโอมากๆ ซึ่งสาเหตุที่อลิสเนี่ยทำตัวลับๆล่อๆในบ้านของเซลีน นั่นก็เพราะว่าเธอต้องการเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เซลีนค่ะ ทั้งได้ให้ของขวัญเป็นสร้อยไข่มุกแสนสวยด้วยนะคะ ระหว่างนั้นก็มีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นนั่นคือแม็กหยิบห่อขนมที่มีถั่วมากิน แล้วพาทีโอไปแอบ อลิสก็กลัวว่าทีโอจะขอกิน ซึ่งทีโอนั้นแพ้ถั่วค่ะ อลิสเลยห่วงมากๆ เลยออกตามหาเซลีนก็มาช่วย สุดท้ายแล้วคนที่เข้าใจเด็กๆอย่างเซลีนก็เป็นคนล่อเด็กให้ออกมาได้ค่ะ เซลีนก็เห็นอลิสดุทีโอ เธอเลยคอยทำให้อลิสอารมณ์เย็นลง เย็นคืนนั้นก็มีปาร์ตี้เล็กๆระหว่างสองคู่สามีภรรยา ไม่ใช่แค่แม่บ้านทั้งสองคนสนิทกันนะคะ แต่สามีของทั้งสองคนเนี่ยก็สนิทกันด้วยค่ะ สามีของอลิสเป็นหัวหน้าในบริษัทแห่งหนึ่ง ส่วนสามีของเซลีนเป็นเภสัชเปิดร้านขายยา วันนั้นอลิสก็กลุ้มใจที่สามีของเธอพูดไม่ค่อยคิด พูดดักไม่ให้เธอกลับไปทำงาน ให้เป็นแม่บ้านแบบนี้น่ะดีแล้ว ด้านเซลีนก็มาคอยอยู่ข้างๆ และเชียร์ให้อลิสทำในสิ่งที่อยากทำ ซึ่งดูเหมือนว่าชีวิตของสองสาวจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ แต่มันมีจุดหนึ่งที่แตกต่างกันค่ะ นั่นคือเซลีนมีลูกยาก ถึงขั้นอาจจะมีไม่ได้อีกแล้ว ในขณะที่อลิสนั้นมีลูกง่ายมาก เช้าวันต่อมาแม็กก็เกิดไม่สบายไม่ได้ไปโรงเรียน ทีโอก็เซ็งมากๆค่ะ ช่วงบ่ายของวันนั้นขณะที่อลิสกำลังดูแลสวนดอกไม้ ก็เกิดเห็นแม็กปีนระเบียง เพื่อจะเอาบ้านนกที่เขาทำกับทีโอไปไว้บนต้นไม้ อลิสก็ตกใจมากค่ะ ค่อยๆ บอกให้แม็กลงมาจากระเบียง แต่แม็กก็ไม่ฟังค่ะ เธอก็เลยจะมุดเข้าไปในโพรงต้นไม้ที่เป็นเหมือนรั้วบ้าน แต่มันก็ไม่ทะลุสักทีค่ะ ด้วยความไม่ทันใจก็เลยไปเรียกเซลีนดีกว่า ซึ่งขณะนั้นเซลีนก็กำลังดูดฝุ่นอยู่ ดีนะที่อลิสมีกุญแจ พอเข้ามาในบ้านได้ก็รีบไปที่ระเบียงเลย แต่ก็ไม่ทันแล้วค่ะ แม็กพลัดตกลงไปแล้ว เซลีนที่วิ่งตามมาเมื่อเห็นสีหน้าของอริสก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เลยรีบลงไปหาลูกชาย อลิสก็รู้สึกผิดมากๆที่ช่วยแม็กไม่ทัน ทุกความเจ็บปวดของเซลีน อลิสก็รับรู้ได้ทั้งหมด เธอรู้สึกผิดมากจริงๆค่ะ ด้านสามีของเซลีนก็ยินดีรับความเสียใจของสามีอลิสนะคะ แต่ทีท่าที่มีต่ออลิสเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เช้าวันต่อมาอลิสและสามีก็ลำบากใจไม่รู้จะบอกทีโอยังไงดี แต่ด้วยความฉลาดและความใส่ซื่อของทีโอก็เข้าใจได้ว่าแม็กซ์นั้นไปอยู่ในที่ที่สบาย ที่ที่เราไม่สามารถไปเจอแม็กได้ เพราะแม็กได้ลงไปอยู่ในหลุมที่ที่มันสงบมากทีโอเข้าใจแบบนั้นค่ะ จากนั้นไม่นานทีโอก็หายไปไหนไม่รู้ อลิสก็ตามหาทั่วบ้าน จนไปเจอทีโอนั่งคุยกับเซลีนอยู่ ตอนนั้นอลิสก็รู้สึกห่วงและห่วงลูกขึ้นมาทันทีค่ะ เลยรีบเรียกทีโอให้กลับบ้าน ก่อนจะกลับทีโอก็กอดอลิสด้วยความสงสาร นั่นก็ยิ่งตอกย้ำให้อลิสรู้สึกระแวงมากขึ้น ทั้งทีโอยังลืมคุณบันนี่ตุ๊กตาตัวโปรดของทีโอไว้ด้วยค่ะ เมื่องานศพมาถึงครอบครัวของอลิสก็เสียใจมากๆที่เห็นเซลีน และสามีของเธอนั้นร้องไห้โฮ ถึงการจากไปของลูกชายตัวน้อย เมื่อถึงช่วงดูหน้าศพทีโอก็เกิดเห็นคุณบันนี่อยู่ในโลงศพของแม็กทีโอก็เกิดงอแงค่ะ แย่งคุณบันนี่ออกมา พ่อกับแม่ก็ห้ามทีโอก็ร้องไห้วายๆจนพ่อต้องหามออกมาจากงาน ทั้งดุทีโอที่ทำตัวไม่น่ารัก อาริสก็สั่งให้สามีหยุด ทั้งบอกว่าก็คุณบันนี่เป็นของทีโอ เซลีนก็รู้ดีทำไมถึงเซลีนเอาไปใส่ไว้ในโลงศพล่ะ จากนั้นอาริสก็ไปรักษาตัวที่สถานบำบัดค่ะ แต่ไม่นาน1 เดือนต่อมา เซลีนก็โผล่มาในงานโรงเรียน ขณะที่กำลังจะเดินเข้ามาหาทีโอ เซลีนก็สลบไป พอฟื้นขึ้นมาก็มีอลิสนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ แล้วอลิสก็ขอโทษ เซรีนก็ให้อภัยค่ะ คืนนั้นเซลีนก็ชวนครอบครัวของอลิสมาที่บ้าน เพื่อเป็นการขอโทษเรื่องที่ผ่านมาและเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวอีกครั้ง แต่แล้วสามีของเซลีนก็โวยวายเสียงดัง ว่าไม่อยากเจอใคร เซรีนก็บอกว่าสามีโทษถนะที่ดูแลลูกไม่ดี เธอเสียใจนะคะ แต่ก็ต้องยิ้มออกมาค่ะ แล้วขอโทษทีโอที่เอาคุณบันนี่ไปอยู่กับแม็กซ์ เธอแค่กลัวว่าแม็กซ์จะเหงา ไม่มีเพื่อน ทีโอก็เห็นใจเลยเข้ามากอดเซลีน อลิสก็พยายามไม่คิดมากค่ะ แต่แล้วมันก็มีช่วงที่ทีโอต้องอยู่กับเซลีนสองคน โดยเซลีนวานให้อลิสเอาของไปวางบนโต๊ะอาหารให้หน่อย ทีโอก็ถามเซลีนว่าจะมีลูกอีกคนไหม เซลีนก็พยายามตอบให้มันดูสวยงามเหมือนนิทานค่ะ ใจความว่าเธอนั้นไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้ว ทีโอก็สงสัยจะถามต่อเรื่อยๆ อลิสก็รีบมาห้ามค่ะ คืนนั้นอลิสก็บังเอิญมาเจอสามีของเซลีนที่กำลังเมา อลิสก็ใจตุ้มๆต่อมๆกลัวว่าสามีของเซลีนจะทำอะไรเธอ ทันใดนั้นสามีของเซลีนก็เข้ามากอดเธอ เธอก็พยายามใจเย็นๆ คุมสติให้อยู่ เรื่องจะได้ไม่แย่ไปกว่านี้ แต่แล้วสามีของเซลีนก็แค่พูดไปร้องไห้ไป แล้วถามเธอว่าเธอเสียใจไหม เธอก็โล่งอกและแสดงความเสียใจไปค่ะ แล้วสามีของเซลีนก็เข้าห้องไป วันต่อมาเซลินก็เข้ามาทักทายอลิสที่เพิ่งรับทีโอกลับบ้าน ทั้งขอยืมตัวทีโอไปเล่นกับเธอแป๊บหนึ่ง ซึ่งสำหรับเธอแล้วเธอรู้สึกว่าการได้เล่นกับทีโอมันทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมากจริงๆค่ะ อลิสที่รู้แบบนั้นแล้วก็เลยยอม ขณะที่อลิสกำลังดูแลสวนก็เหมือนว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันได้ย้อนกลับมาค่ะ เธอได้เห็นทีโอเล่นอยู่ริมระเบียง ด้วยความกลัวและห่วง เธอก็เลยลุยฝ่าโพรงไม้ทะลุออกมาได้ภายในไม่กี่วินาที แล้วบอกให้ลูกลงมา เมื่อเห็นเซลีนอยู่กับลูกชายของตนด้วย ก็เลยตำหนิเซลีน เซลีนก็เลยเสียใจค่ะ และขอโทษอลิสทีโอแค่อยากเล่นของเล่นของแม็กก็เท่านั้น จากนั้นอลิสก็บอกสามีว่าเธอรู้สึกได้ว่าเซลีนกำลังจะแก้แค้นและเอาคืนเธอ ถึงขั้นวันนี้สร้างสถานการณ์เพื่อลองใจเธอว่าหากเป็นลูกชายเธอที่อยู่ที่ระเบียงเธอจะทำยังไง ซึ่งสามีเองก็ไม่เชื่อค่ะ คนน่าสงสารอย่างเซลีนที่เพิ่งเสียลูกไปน่ะหรอจะทำแบบนั้น ต่อมาเมื่อมาถึงวันเกิดของทีโอที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้สนิทกับใครเป็นพิเศษ เพื่อนสนิทของเขาที่เขาอยากจะเชิญเข้ามาในงานก็มีแค่แม็ก เซลีนและคุณย่าจีนแม่ของสามีอลิสนั่นเองค่ะ ซึ่งงานในวันนั้นเซลีนก็พยายามช่วยจัดแจงในงาน แต่อลิสก็ห้ามไว้ค่ะ เพราะเธอคิดว่านี่มันคือหน้าที่แม่ของทีโอที่เธอต้องทำไม่ใช่หน้าที่ของเซลีน วันนั้นเซลีนก็โดนคุณย่าจีนที่ปกติก็ดีและดูเหมือนว่าจะเอ็นดูเธอนะคะ ไปไปมาๆวันนี้กลับบอกว่าเซลีนไม่ควรมาในงานวันเกิดนี้ และไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับทีโออีก เพราะมันจะยิ่งทำให้เด็กรู้สึกแย่ เซลีนก็เสียใจทักว่าในคุณเคยบอกว่าฉันเป็นคนในครอบครัวคุณ ทำไมวันนี้ทำเหมือนฉันเป็นคนนอกล่ะคะ จากนั้นเธอก็ยิ้มเจียมตัว แล้วขอตัวไปช่วยอลิสในบ้าน อลิสก็มาทักอีกว่า เธอจงใจสร้างสถานการณ์ลองใจฉันเหรอ เซลีนก็บอกว่าคนอ่อนแออย่างฉันจะมีปัญญาไปทำเรื่องแบบนั้นได้เหรอ เมื่ออลิสเห็นว่าเซลีนเสียใจที่เพื่อนรักอย่างอลิสกล้าคิดว่าเธอเป็นคนที่โหดร้าย เป็นปีศาจถึงขั้นจะทำร้ายทีโอ อลิสเลยเข้ามากอดเซลีนทั้งขอโทษเซลีน ที่พอเป็นลูกตัวเองกลับมุดเข้าไปในโพรงไม้ได้อย่างรวดเร็ว แต่พอเป็นแม็กกลับมุดไปไม่ได้ พอเซลีนออกไปขณะที่อลิสกำลังล้างจานก็เห็นคุณย่าจีนมีอาการแปลกๆ ก็เลยรีบวิ่งเข้ามาดูค่ะ ก็พบว่าคุณย่าจีนหัวใจวายนอนอยู่กลางสวนแล้ว เซลีนก็รีบวิ่งเข้ามาช่วย เมื่อรู้ว่าสายไปก็แสดงความเสียใจกับอลิส ซึ่งวันนั้นอลิสก็ถือวิสาสะที่สามีให้เธอมาจัดการเรื่องกรอกเอกสาร เลยอ้างว่าสามีขอชันสูตรศพ วันนั้นเธอก็ฝากทีโอให้เซลีนดูแล เมื่อเธอมารับทีโอก็เห็นว่าทีโอกำลังซ่อมบ้านนกที่ตกมาจากระเบียงพร้อมกับแม็กซ์ อลิสก็ไม่สบอารมณ์ค่ะ เซรีนก็บอกว่าเธอไม่ได้อยากให้ทีโอเล่นหรอกนะ แต่ทีโอขอ อลิสก็พยายามจะเข้าใจค่ะ และเมื่อต้องบอกทีโอว่าคุณย่าจีนเสียแล้ว เซลีนก็มาช่วยพูดกับทีโอให้ทีโอเข้าใจง่ายๆ แบบที่ไม่ต้องเสียใจค่ะ ขณะเดียวกันอลิสก็มองแรงที่เซรีนชอบเข้ามามีบทบาทแม่ แทนเธอ ทั้งลูกชายเหมือนจะชอบเซลีนมากซะด้วยสิ พอเซลีนมาแสดงความเสียใจอลิสก็ขอบใจ แล้วหลังจากนั้นเธอก็เริ่มไปหาหลักฐาน ตรงที่คุณย่าจีนตายค่ะ จนในที่สุดก็พบกับกล่องยาคุณย่าจีนจนได้ ซึ่งตอนนั้นเซลีนก็เห็นนะคะ แต่ก็เหมือนไม่ได้สงสัยว่าอลิสหาอะไรอยู่ อลิสก็เลยรีบเอากล่องยานั้นมาซ่อนในเก๊ะตรงหัวนอน วันต่อมาผลชันสูตรก็ออกมาว่าคุณย่าจีนนั้นหัวใจวายตายจริงๆ น่าจะเป็นเพราะว่าไม่ได้กินยา อลิสก็เถียงขาดใจเลยค่ะ เธอและสามีเห็นตลอดว่าคุณย่าจีนเนี่ยกินยาอย่างสม่ำเสมอ อลิสก็เลยรีบกลับมาดูกล่องยาที่ซ่อนไว้ ซึ่งกล่องยานั้นก็ได้หายไปแล้วค่ะ นี่มันเริ่มชัดเจนแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มาถึงวันหนึ่งวันที่สามีของเซลีนเริ่มทำใจได้ ก็เลยนัดครอบครัวของอลิสมาที่บ้าน ทีโอก็หิว เซลีนก็ทำขนมที่มีถั่วมาไว้บนโต๊ะ แต่ก็ห้ามทีโอก่อนนะคะ และบอกว่ามีขนมอยู่บนเคาน์เตอร์ ทีโอก็เลยไปหยิบ ผู้ใหญ่ยังไม่ทันจะได้คุยอะไรกันเลยค่ะ ทีโอก็ไอเสียงดังเหมือนหายใจไม่ออก อลิสและสามีก็รีบพาทีโอไปโรงพยาบาล พอเซลีนมาขอโทษ อลิสก็ไม่พอใจจะเอาเรื่อง เพราะคิดว่าเซลีนตั้งใจทำชัดๆเหล่าสามีก็ต้องมาห้าม อลิสก็หมดความอดทนมาบอกสามีตนว่าทั้งหมดมันคือแผนของเซลีนรวมถึงเรื่องคุณย่าจีนด้วย เพราะเธอเจอกล่องยาอยู่ที่สวน อลิสพูดแทบตาย สามีก็ไม่เชื่อ ทั้งพาเธอมาที่รถ เพื่อให้เธอดูว่าเขาเองที่เป็นคนเจอกล่องยา มันตกอยู่ในบ้าน คุณย่าจีนน่าจะหาไม่เจอเลยไม่ได้กินยา และหากอลิสยังหลอนอยู่แบบนี้ เขาจะพาอลิสไปบำบัด อลิสก็พยายามตั้งสติค่ะ เพราะเธอเชื่อตัวเองค่ะว่าเธอไม่ได้หลอน กล่องยาที่เธอเจอในวันนั้นน่าจะเป็นยาปลอมที่เซลีนเอามาสลับไว้ ทีนี้ก็กลัวว่าจะโป๊ะ เลยหาโอกาสมาขโมยกล่องยานั้น แล้วเอายาจริงไปเปลี่ยน แล้วทำให้สามีของอลิสนั้นเจอกล่องยานั้นง่ายๆ ด้านทีโอก็ไม่ยอมบอกค่ะว่าไปกินขนมถั่วนั้นได้ยังไง น่าจะเพราะว่าอยากปกป้องเซลีนไม่ให้อลิสไปเอาเรื่องเซลีนค่ะ ต่อมาเมื่ออลิสแอบเห็นเซลีนออกไปข้างนอก อลิสเลยแอบเข้าไปในบ้านของเซลีน แล้วก็เจอกุญแจห้องใต้ดินเข้า เลยเข้าไปดูก็พบตู้ยาอยู่ในห้องนั้น แต่ตู้ยานั้นมันล็อกค่ะ ทันใดนั้นเซลีนที่ลืมของก็กลับเข้ามาในบ้าน และได้ยินเสียงจากห้องใต้ดินเลยเดินมาดู อลิสก็แอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า แต่จู่ๆเซลีนก็เปลี่ยนใจค่ะ ไม่หาต่อแล้ว แต่ที่ไหนได้ล่ะคะ เธอรอให้อลิสออกมาจากห้องนั้นเองต่างหาก อลิสก็พูดตรงๆว่าเซลีนสลับยาใช่ไหม เซลีนก็ทำสีหน้าตกใจและเสียใจในเวลาเดียวกัน เธอพูดทั้งเสียงสั่นๆว่าฉันเพิ่งเสียลูกชายเพียงคนเดียวไป คิดว่าฉันจะมีเวลามาทำเรื่องอะไรแบบนี้หรอ ฉันว่าเธอหลอนแล้วนะอลิส เซลีนก็ร้องไห้แล้วไล่ให้อลิสออกไป ถ้าจะไม่เชื่อใจกันขนาดนี้ จากนั้นอลิสก็พยายามจะสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับลูกชายมากขึ้น แต่เหมือนว่าลูกชายจะไม่ค่อยอยากคุยกับเธอสักเท่าไหร่ พอกลับมาถึงที่บ้านทีโอก็ดีใจมากที่มีกล่องของขวัญจากเซลีน เมื่ออลิสรู้เข้าอลิสก็แย่งกล่องของขวัญนั้นไป แล้วเอาไปปาใส่ประตูบ้านเซลีน พอกลับเข้าไปในบ้านไม่นานจู่ๆทีโอก็หายไปอีกแล้ว อลิสก็ออกตามหา เซลีนก็บอกว่าทีโอไม่อยู่บ้านตน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังจากระเบียง ทั้งสองก็ขึ้นมาดู จนพบว่าทีโอไปอยู่ที่ระเบียงบ้านของเซลีนอีกแล้ว ทั้งบอกว่าจะไปอยู่กับคุณย่าจีนกับแม็กซ์ อย่างน้อยที่นั่นก็ไม่มีคนทะเลาะกัน ที่นั่นดีกว่าที่นี่เยอะ อลิสที่จะเข้าไปหาลูกก็โดนลูกห้ามไม่ให้เข้ามา กลับกันเซลีนที่ร้องไห้ ทั้งพูดขอโทษทีโอที่วางขนมไว้ตรงเคาน์เตอร์ ทั้งๆที่รู้ว่าทีโอแพ้ถั่ว และเธอก็ขอโทษเรื่องทั้งหมด แล้วเธอก็อธิบายว่าการจากไปของแม็กมันทำให้จิตใจของทุกคนเนี่ยบอบบาง และทุกสิ่งที่อลิสทำลงไปนั้นเป็นเพราะว่าห่วงทีโอ ซึ่งขณะนั้นเองเซลินก็ทำมือเหมือนจะผลักทีโอลงไปค่ะ ด้านอลิสก็สองจิตสองใจจะเอายังไงดี ทันใดนั้นทีโอก็จะพลัดตกลงไป แต่โชคดีที่เซลินคว้าไว้ทันค่ะ อลิสก็รีบเข้ามากอดเซลีนและลูก ทั้งบอกว่าจากนี้พวกเราจะไม่ทะเลาะกันอีก ซึ่งการกระทำของเซลีนมันก็พิสูจน์แล้วว่าเธอไม่ได้มีเจตนาร้ายกับทีโอทำให้เรื่องน่าสงสัยที่ผ่านมามันไม่สำคัญอีกต่อไป ทั้งเรื่องเซลีนไม่รู้จริงๆหรอว่าทีโอเข้ามาในบ้าน ทั้งเรื่องขนมที่มีถั่ว รู้ว่าแพ้ถั่วแต่ก็ยังวางขนมที่มีถั่วไว้ทั่วบ้าน ไม่แน่อลิสอาจจะคิดร้ายไปเองก็ได้ค่ะ แม้ว่าอลิสจะไว้ใจเซลีนมากขึ้น แต่ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อลิสและสามีก็มาคุยกันว่าจะย้ายบ้านเพื่อทีโอ และอลิสนั้นจะไปรักษาตัว ทั้งยังมี plan ว่าจะมีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคน ทีโอจะได้ไม่เหงา พอเซลีนรู้ก็มีตกใจเล็กๆค่ะ ที่จะเสียเพื่อนรักและเพื่อนบ้านไป แต่เธอก็เห็นด้วยนะคะ เธอก็พูดกับอลิสว่า ใช่ เราต้องทำเพื่อทีโอ เราต่างรู้ดีว่าอยู่แบบนี้ไม่ได้ แล้วคืนนั้นพอสามีของเซลีนกลับมาที่บ้าน เซลีนก็รินเหล้าให้สามีเพื่อเอาใจ สามีของเซลีนก็สั่งไม่ให้เซลีนไปยุ่งกับทีโอและครอบครัวของทีโออีก เพราะเขารู้ดีว่าที่อลิสต้องย้ายไปนั่นก็เป็นเพราะว่าเซลีนติดทีโอแจแจ แม้ว่าอลิสจะรับปากสามี แต่สีหน้าของเธอก็ดุเอาเรื่องเลยละค่ะ แล้วคืนนั้นก็ได้เวลาจัดการสามีที่โดนมอมยาสลบใส่ไปในเหล้า เซลีนใส่ถุงมือทั้งสองข้าง แล้วกอดสามีก่อนตาย จากนั้นก็ให้สามีดมยาสลบไปอีกหนึ่ง แล้วสร้างสถานการณ์ว่าสามีเธอฆ่าตัวตาย เพราะทนกับความเจ็บปวดจากการที่เสียลูกชายไปไม่ไหว แล้วยิ่งอลิสและสามีที่เพิ่งจะตายใจคิดว่าเซลีนคือคนดีมาโดยตลอด รู้ข่าวก็ยิ่งสงสารเซลีนไปกันใหญ่ ถึงขั้นรับเซลีนมาอยู่ในบ้านด้วย เพราะคิดว่าเธอเหลือตัวคนเดียวแล้ว พอผ่านมาทั้งวันอลิสที่กลับมาจากข้างนอกก็คิดว่าจะไปเก็บเสื้อผ้าจากบ้านเซลีนมาให้ ทั้งยังคุยกับสามีอีกว่ารอให้เซลีนอาการดีขึ้นก่อนแล้วค่อยย้ายบ้าน เธอทิ้งเซลีนไม่ลงหรอก แต่พอทีโอจะไปบอกฝันดีเซลีน อลิสก็ไม่โอเคอยู่ดีนะคะ แต่แล้วทีโอก็ดื้อมาหาเซลีนถึงที่ห้อง เซลีนก็ยิ้มรับด้วยรอยยิ้มหวานๆที่แฝงไปด้วยความสยอง แล้วหยิบยาสลบถุงมือและผ้าขาวออกมาจากกระเป๋าเธอ แล้วถามทีโอว่าคืนนี้อยากฝันดีไหมจ๊ะ ทีโอก็ใสซื่อเชื่อใจเซลีน ก็ยอมให้เซลีนทำให้เขาฝันดีค่ะ ด้านอลิสก็บังเอิญเจอกุญแจตู้ยาเข้า ก็เลยรีบเข้าไปดูว่าสรุปแล้วเธอคิดไปเองหรือเปล่า ซึ่งพอเปิดดูแล้วมันก็ยังไม่สามารถยืนยันถึงเรื่องคุณย่าจีนได้นะคะ แต่สิ่งที่รู้ได้ทันทีนั่นคือขวดยาสลบหายไปจากล็อกยาค่ะ เธอเลยรีบกลับไปหาสามีและลูก แต่แล้วสามีก็ถูกมอมยาสลบที่อยู่ในเหล้า เธอเลยต้องไปช่วยทีโอคนเดียว แต่แล้วเซลีนที่ดักรออยู่ก็ชิงโปะยาสลบอลิสไปก่อน อลิสก็เอาของที่ถือมาเป็นอาวุธฟาดเซลีนไปหนึ่ง จนเซลีนตกบันได นิ่งไปสักพัก อลิสก็ค่อยๆคลานไปหาทีโอ ซึ่งระหว่างนั้นยาสลบมันก็เริ่มทำงานขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเซลีนฟื้นก็ปล่อยให้อลิสไปหาทีโอให้สำเร็จ เหมือนเซลีนจะใจอ่อนนะคะเนี่ย เซลีนก็มาซบอลิสและทีโอ แต่แล้วก็โปะยาสลบอลิสอยู่ดี แล้วเธอก็จัดฉากสร้างสถานการณ์ให้สามีภรรยาที่ดูรักกันหวานชื่น นอนตายอยู่ในบ้าน เพราะดมแก๊สที่รั่วอยู่ในบ้าน ซึ่งทุกกระบวนการเธอได้ใช้ถุงมือทั้งหมด รวมถึงทำความสะอาดทุกอย่างให้เรียบร้อย อย่างใจเย็น แล้วเธอก็มาหาทีโอ แล้วภาพก็ตัดมาที่เซลีนที่ทำหน้าสงสาร น่าเห็นใจ เธอมาขอรับเลี้ยงทีโอ เพื่อตอบแทนเพื่อนรักที่เสียไป ทีโอ หนูยินดีจะรับคุณเซลีนเป็นแม่ไหม แม่เหรอ รับครับ จากนั้นทั้งสองก็ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน ทีโอก็ดูเหมือนว่าจะเกรงๆนะคะ ทั้งเพิ่งเสียพ่อแม่แท้ๆไป เซลีนก็บอกว่า ฉันเข้าใจหนูนะทีโอ การสูญเสียบางอย่างไปมันเหมือนมีหลุมใหญ่อยู่กลางใจ หนูฟังฉันให้ดีนะ ตอนนี้เรามีกันและกัน เราจะผ่านเรื่องร้ายไปด้วยกัน เรารักกันและกัน วันหนึ่ง หลุมใหญ่ในใจเราทั้งสองคนอาจจะเล็กลงก็ได้ และแล้วเซลีนก็แย่งลูกอลิสไปได้สำเร็จค่ะ สิ่งที่ทุกคนคิดแวบแรกเนี่ยถูกแล้ว ตอนเราดูเราก็คิดว่าโดนแย่งลูกแน่ๆ แต่พอจะมาคิดว่าหรืออลิสหลอน จริงๆ เซลีนก็อาจจะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีก็ได้ แต่เราก็มาคิดค่ะว่ามันมีเรื่องบังเอิญเยอะเกินไปอ่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเซลีนเนี่ยไม่ได้คิดจะทำร้ายทีโอให้ตายตามแม็กไปค่ะ แต่เธอเนี่ยคิดไม่ดีกับครอบครัวอลิสและสามีที่คอยตำหนิและโทษเธอแน่ๆ เอางี้ไอ้ขอถามทุกคนแบบนี้นะคะ เรื่องเนี้ยใครผิด เซลีนผิดไหม ส่วนตัวเรามองว่าการตายของแม็กซ์เนี่ยเป็นอุบัติเหตุค่ะ สามีจะมาโทษเซลีนว่าดูแลลูกไม่ดีก็ไม่ได้ แม็กเองก็ซน แต่ในบางมุมก็อาจจะมองได้ว่าหากเซลีนสอดส่องแม็กมากกว่านี้ แม็กก็ไม่น่าจะขึ้นไปอยู่บนระเบียงแบบนั้นหรือเปล่า และแน่นอนว่ามันไม่ใช่ความผิดของอลิสเลยค่ะ จากที่เราดูเรามองว่าอลิสช่วยเต็มที่แล้ว แต่เด็กเนี่ยไม่ฟังเอง ทั้งเซลีนเนี่ยจะมาดูดฝุ่นอะไรตอนนี้ เรียกก็ไม่ได้ยิน ส่วนเรื่องพงไม้ที่เซลีนอาจจะคิดว่าทำไมที่เป็นลูกของอลิส อลิสมุดได้อะ ก็มันลูกของอลิสอะเนาะ ลูกของตัวเองอะมันก็ไม่คิดหน้าคิดหลังอะไรเยอะ ไปห้ามลูกให้ไวที่สุดดีกว่า ก็มันลูกของตัวเองอะเนาะ ห้ามตัวต่อตัวก็น่าจะฟังไง แต่ในกรณีของแม็กเนี่ยมันก็คิดได้หลายอย่างเนาะ คืออลิสมุดไปแล้วไงอะในเมื่อพูดแล้วเด็กก็ไม่ฟัง เลยคิดว่าเข้าไปในบ้านเลยดีกว่าอะใครเป็นแม่คนแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ และถ้าถามว่าอลิสผิดตรงไหนเนี่ย ถ้าจะให้คิดจริงๆเลยก็ผิดตรงเดียวก็คือไม่ค่อยเก็บอารมณ์และความรู้สึก และพูดกับลูกได้ไม่เก่งเท่าเซลีน อันนี้นับว่าเป็นความผิดไหมอะสรุปเรามองว่าอลิสไม่ผิดหรอก คนจะโดนฆ่าก็โดนอยู่ดี เพราะแพ้ความน่าสงสารของเซลีน ก็คนมันจะแย่งลูกอะเนาะ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่คนเลวรอดแถมมีชีวิตดีๆ เรื่องนี้สนุกค่ะ ดึงดูดคนดูได้ไม่เบื่อเลย ลุ้นการกระทำของตัวละครตลอดทั้งเรื่อง ทำเอาเราเดาไม่ออกเลยเนาะว่า เรื่องเนี่ยจะจบทางไหนวะ <laughs> ซึ่งใครชอบหนังแนวระทึกขวัญจิตวิทยาไปดูเต็มเรื่องได้นะคะ หากทุกคนชอบการสปอยของไอเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ไอได้นะคะ หรือหากอยากสนับสนุนเป็นพิเศษ สามารถกด Super Thanks ตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะ และถ้าเพื่อนๆท่านใดมีหนังแนวเอาตัวรอดแนวระทึกขวัญรักโรแมนติกในดวงใจก็สามารถคอมเมนต์แนะนำไอได้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย